โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ นี่ก็ <laughs> อยู่ช่อง AbudabeeChannel นะครับ ก็ ไม่ลงคลิปมาสองเดือนแล้วก็ขออภัยนะครับ ก็ ทำงานนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิป แต่มีเวลาเล่นเกม ก็แค่นั้นครับ ขี้เกียจครับ ตรงขี้เกียจ นี่ก็ มาลุยด่านนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดต พลังแล้วก็ตัวละคร ที่ปั้นมาปัจจุบันนะครับ ผมยิงไปก่อนนะครับ นี่พันด่านนะครับเวลร้อยเจ็ดนะครับ ก็เลยปลดล็อกด่านด่านใหม่ ใบรับรองนะครับ เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกัน มาเราไปดูกันดีกว่า เอ่อตอนนี้ก็พลังก็ สามสิบสองล้านนะครับ อันนี้คือทีมหลักเลยนะครับ ทีมหลักเลยมีโบลอสเฮลไฟเฟมคิงอะตอมิกเอเรียบวกอันนี้คือเพิ่งไปสุ่มได้มาก็เลยปั้นนะครับ ก็คือ <laughs> ไม่มีตัวเล่นแล้ว <laughs> ไม่มีตัวเล่นแล้วแล้วกาโร่แล้วก็โซนิกนะครับ จริงๆใช้ไหมกาโร่ก็ เอาตัวอื่นมาใส่แทนนะครับ แย่งลูกไฟ <laughs> ทีม บี พี มันแย่งลูกไฟนะครับ นี่อันดับอันดับพลังก็อยู่ที่อันดับสี่สิบหกนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ top หนึ่ง top สองเนี่ยจบเลยเนี่ย <laughs> ดูแปดสิบเจ็ดล้านเนี่ยโหห่างกันสองสามเท่านะ ผ่านนั้น ก็ค่อยๆเล่น ตัวความแข็งแกร่งก็หกสิบแปดก็คิวก็อันดับหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ เราก็เล่นชิวๆครับไม่รีบไม่รีบ แต่ก็ต้อง ต้องต้องแซงคนอื่นหน่อย เอ่อแล้วก็ เอ่อ ดูตัวละครดีกว่านี่ครับ บุล้อก็ห้าดาวนะครับ ห้าดาว นี่เลยดูเอานะครับผมก็ขี้เกียจพูด เซต ว่าทำเซต จักรกลให้โบลอนครับ แต่ตอนนี้ก็ ขี้เกียจ นี่เลยอันนี้ของเฮียไฟครับจะเป็นเซต ชุดเกราะไซบอร์ก นี่นี้ได้เลยโจมตีเดี่ยวฟื้นฟู แต่นี้ไม่ค่อยมีประโยชน์ การบัฟก็ดีครับ damage ศูนย์กลางเนี่ยนะปึ๊บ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 อันนี้ดีนะอันนี้ดี ก็ ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวอื่นก็ แค่นี้แหละนี่ตัวละครที่เล่นปัจจุบันนะครับ ชื่อก็ชื่อเดิมครับชายสี่มีแห้งไม่เปลี่ยนขี้เกียจคิดไม่ออกครับสมองตันนะ ทำ quest โชว์เลยดีกว่าเรา ไม่ทำ quest เลยครับเพราะวันนี้ก็ตื่นมาก็ กะแต่จะอัดคลิปนะครับ ฝึกไปฝึกไปฝึกไป มีแล้วฝึกไปนี่กดเพิ่ม speed ฟรี โฆษณาผมไม่ดูครับขี้เกียจ เสียเวลาชีวิต <laughs> ภาพจีนอส ปึ๊บอ่าโอเค อ่าแล้วก็ ฝึกตัวละครฝึกตัวนี่เพลไฟจะสองจุดละเพื่อเพื่อสองจุดเลยเนี่ย อุ้ย ราคาลึกลับ ฝึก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  เดี๋ยวเก็บไปฝึกนี้ด้วย เดี๋ยวต้องเก็บไปลุยด่านนี้เราก็เก็บไว้ อันนี้ก็ฝึกให้หมดไปเลย โอเคอันนี้ก็ฝึกอะไรไปก็ได้ครับ เอาฝึกสายพลังก็ได้ สายพลัง สายพลังมีน้อย ฝึกไป เรียบร้อย แล้วก็โอเค อืม ตีบอสกันเลยไหมเออตีบอสกันดีกว่าเรา ให้ดู damage ตัวละครนะก็ อุ้ย เดี๋ยวบริจาคก่อนเฮลไฟเอาไปเลย เว้ย โอ้ยมีคนหอขอเฮลไฟนะ อุ้ย เอาไปครับเราเราคนเจดีคนไทยเจดีครับมีอะไรก็ให้ครับ ขอขอบ้างครับขอ เอาไปก่อน ช่วงนี้ก็อาจจะกลับมาทำคลิปแหละมั้ง ถ้ามีเวลาก็อาจจะทำ One Punch Man Roblox อะไรพวกนี้นะครับก็ เกิดคนมันขี้เกียจมันก็ <laughs> ไม่เอาอะไรเลยนะครับ ผมก็จะพยายามทำแล้วกันนะ ตีบอสดีกว่า อันนี้ตีบอสก่อนตีบอสแล้วต้องตีพวกนี้นะมันจะได้ boost damage นะครับมันจะเพิ่ม damage เอ่อคิว เห็นไหมด้าน damage บอสคิว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ดีนะครับ เราตีได้สามครั้งนะครับก็ หนึ่งจุดห้า ก็โอเคอยู่ ระดับ rare ระดับไม่ rare ก็เพิ่มไปก็เท่ากันครับ ฝึกแบบก็ตีพยายามตีให้หมดสามรอบนะ ตีสามรอบก่อนตีบอสคิวคือแนะนำครับ จะได้ damage ที่สุดจัดๆนะครับ บอสกาโร่ก็จะดูไหมตีบอสกาโร่ ตีบอสกาโร่ดูไหม อยากดูไหมตีบอสกาโร่เดี๋ยวให้ดู เผื่อ damage up ด้วย มาเรียบร้อย บากาโล ก็ได้แค่บากาโลบาคุซันยังไม่ปลดครับ มา อันนี้เป็นทีมมาไปเพิ่มความทนทานได้เลฟเอฟเฟกต์นี่ครับทนทานถ้าถ้าติดทนทานเนี่ยจะได้นี่ ช่วยลดเอฟเฟกต์ต้านทานของไอ้กาโลครับ อันนี้ก็กระดูกหัก อืม ทีมมันเป็นนี่แหละไม่รู้ตัดจัดยังไงละ เอออันนี้เอา เอาไปอันนี้ก็ได้ ทีมประมาณนี้ครับ นี่ก็ทีมหลักครับก็ได้กระดูกหัก damage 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 ขอหัว ไป let's go กดกดมือด้วยนะเรา อันนี้ก็ตีธรรมดาครับ damage จะปั๊บ จริงๆควรเพิ่มโล่นะครับแต่มัน เออเอา damage นะครับ ปึ๊บปึ๊บตีธรรมดาไปอันนี้ ulti นะครับจะได้กระดูกหัก damage เพิ่ม ปั๊บ นี่ก็สับไป ที่บิ๊กแมนนี่ ulti ulti ก็ได้ ไม่มี damage อะไรมากมายแล้ว อันนี้ใช้ไปเลย <laughs> ไม่มีผลโอ้โหดูดิแรงมาก เอ้า กดอะไรอ่ะ เนี่ยมันชอบบังครับเวลากดอันนี้ปุ๊บผมยังไม่กด skill ไงมันไปมันจะ run เอง โอ้ยอันนี้อะไรโจมตี อุ้ยแรงว่ะ เมาส์มันคลิกเองหรืออะไรวะเนี่ย อันนี้ ulti ไปเลย คุยเคาะ ปุ๊บ อืมอืม อ่ะได้ ulti ที่ปั๊บปั๊บ ปั๊บไอตัวนี้แรงนะข้ามเลยครับเราข้ามเลยคือตอนนี้ก็ ulti ก็จบจบ turn ครับ ข้ามไปทีมต่อไป ทีมต่อไปอะตอมิกจะเป็น damage หลักนะครับ ไอตัวไอพวกนี้มีหน้าที่กระดูกหักอุ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้กระตก ยิงธรรมดาพอ ตีธรรมดาครับกระดูกหัก อันนี้ก็ตีธรรมดาก่อน จะให้บิดคิงไล่โจมตี ปุ๊บ บิดคิง ulti อ้าวหวานมันตีมันติดโล่นะมันก็ไม่โหดเท่าไหร่ ถ้าไม่กระดูกหักก่อน อุ้ย เอาเกมเด้งเอาเอาเอา ก็ <laughs> เมื่อกี้เกมเด้งครับขอไปครับโหแย่เลยเมื่อกี้มามาเรามาต่อเนี่ยว่ะ โหกำลังตีบอส กำลังตีบอสตึงๆเลยเกมเด้งเฉยเลย ส่วนแอนิเมชันมันเยอะเกินครับ ที่เราข้ามไปทีมที่สองใช่ไหมเดี๋ยวไปทีมที่สอง แย่เลยโห อัดคลิปเลยต้องไปตัดใหม่อีกโอ้ยชีวิต damage จะไม่ได้เยอะนะผมกดข้ามนะผมไม่เล่นซ้ำนะครับ มาตีตัวนี้ จำได้ อ่ะตีธรรมดาไป ฟัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหแรงแรง ไม่ตีนานเนี่ย ธรรมดาไป ติ ธรรมดา ต่อไป เดี๋ยวเรากด skill นี้ก่อน ปั๊บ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  ปั๊บ damage มันขึ้นข้างบนนะครับมันไม่โชว์ตรงนี้นะครับไม่รู้เป็นไร ต้องดูตรงนี้เอา สวย อุ้ยตาย โขกโขกไอ้โคกแค่สื่อสาย damage ครับ <laughs> อุ้ย ทำไมผมไม่เอาหน้ากากหวานตีธรรมดาวะเฮ้ย ulti วะลืม ดู damage ไปนะครับ แย่เกมหลุด หมดไป สองสามล้านกว่า ข้ามเลย ดูทีมหลักเลยดีกว่า ไอ้แค่น้ำจิ้ม อ่ะต่อไปของดี กดกดปกติกดกด auto ครับมันเป็นทีมเซตมาแล้ว ไฟ อันนี้ไม่เห็นผล ยังไม่มีอาวุธยังไม่มีตัวไหนอาวุธสามดาวครับก็ไม่จัดครับรอแฟดประกายแสงครับ ไม่ก็อาจจะจัดอาวุธเฮลไฟเฟรมมาก่อน นะ แต่น่าจะจัดอาวุธแฟดมากกว่านะครับ ตัวมีร้อยกว่าใบ เลือกได้ให้ตัวหนึ่งครับ อันนี้ข้ามเลยนะ แล้ว damage เท่าไหร่เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ล้านโอ้ยอันนี้เยอะสุด เยอะสุดเลย ไป ไปท้าสู้กิวครับบอสโปรล้อล่างสองนะ นี่อันนี้เป็นทีมนี้เลยนะครับนี่อันนี้มันจะแบบ ไอตัวนี้มันจะมี passive บวก damage อะไรอย่างครับ ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมจะลองดูครับ ถ้ามันมี passive มันก็ไม่ต้องใช้คอก็ได้นะผมไม่รู้นะผมเห็นคนอื่นเขาใช้ผมก็ใช้ตาม จะไปดูนะ เพราะว่ามันมี passive บวก damage อะไรอย่าง แต่ว่าได้ยินมาต้องใช้คอมันด้วยนะ ไม่รู้จริงไหม เปิดไฟตีแป๊บ โซนิกแรกโจมตี เคาะ อันติ สิบสามล้านแรงขึ้นนะแรงแบบไม่ต้องใส่คอจีนัสก็ได้นะ ผมว่ามันก็แรงสิบเจ็ดล้าน ปกติปกติถ้าเป็นโซนิกเพียวๆมันจะ ตีประมาณไม่ถึงสิบล้านครับ แต่นี้ damage up มาเยอะ แต่นี้ไม่มีกระดูกหักของซอมบี้แมนนะ เป็น damage เพียวๆอะ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ใส่ตัวละครก็ได้นี่หว่า ไม่จำเป็นต้องใช้คอ อืม ดูดูอีก turn หนึ่งครับ จะแรงขึ้นไหมหรือ damage จะเท่าเดิม damage หลักก็ Hellfire ครับ เฮ้ยแรงขึ้นนะเนี่ย เนี่ยโจมตีเพิ่มขึ้นเมื่อกี้เห็นไหมมัน up up พลังโจมตี <laughs> เฮ้ยดีดีดี มาใส่กัน ตีไป หัวร้อนเริ่มเบาแล้ว อืม อืม โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะ ก็ได้จะเป็นลูปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ข้ามเลย สามรอบนะ <laughs> ทำเฟซด้วยเลย จะได้ไม่ต้องมาเล่นซ้ำอีก ไปทำอย่างอื่น สู้นานจัดเลยเนี่ย <laughs> โอ้สองพันเจ็ด อุ้ยอันนี้ damage เยอะสุดใน ไอ ดี แล้วนะ โอ้ยเล่นได้ขนาดนี้เลยเชียว ผมคิดว่ามันต้องใช้คอจีนะครับก็เลย damage ไม่ได้เยอะ สองพันกว่าเลยสองพันเจ็ดร้อยล้านโอเค จะกดข้ามไปเลยแบบรวดเร็ว
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
สองพันห้า รอบท้าย ข้ามเลย
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
เรียบร้อย เก้าสิบ เกือบเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เฮลไฟ damage โอเคจบ แบบนี้ด้วยจบ โอ้ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ น่าจะมีแค่นี้ครับก็ อันดับลำรองก็อันดับที่ห้าสิบสามนะครับ ได้แค่นี้แหละ เราไม่สามารถไปตีคนอื่นได้เลย มาสุดๆได้แค่นี้ คนนี้เราก็สู้ก็แพ้ครับแทงท็อประเบิดสวนตายเลย ก็ไม่อยากจะตีใครแล้ว
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall.
เฮ้ย ไม่เอา แม่แพ้
My love, if you feel like
ตอนนี้สุด เรื่องของ speed เนี่ยตัวผมไม่มี speed นะก็จะรอแฟตครับได้จับเต็มระบบ speed นะครับ เอากัดอัดกัดอัพดาวเนี่ยยัด ตัว speed อย่างเดียวเลยนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ก็ก็ดันสู้คนอื่นไปเรื่อยๆครับ ต้องไปต่อ สี่สิบหกเองอ้อ ก็ สู้ไปครับ ก็มีแค่นี้เดี๋ยวดูนี้ด้วย กลยุทธ์กลยุทธ์ใช่นี่อันนี้กลยุทธ์ปีศาจครับ ยังไม่ได้คอมโบไล่โจมตีอะไรนะก็ อันนี้เอาเป็นพวกนี้ก่อนนะไล่โจมตีมันก็ยังไม่มีสีทองทองแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ไอ้พวกนี้หมด ไป ไปต่อสู้นะครับเอาไปเพชร นี่เลย นี่ครับ นี่ก็หาสีนู่นสีนี่ไม่ได้เลย อันนี้มีเลทอัพไล่โจมตีครับ อุ๊ย พอดีเลย อัพเลย ยิงเราไม่ควรอัพนะควรน่าจะไปใส่ไอ้พวกนี้นะไล่โจมตีอะไรเงี้ยถ้าแบบศึกตัวอะไรเงี้ยนะแต่ก็นะ <laughs> อัพไปก่อน ค่อยว่ากันนะครับ เออคร่าวๆก็หมดแล้วนะครับก็มีประมาณนี้ครับก็ ฝากติดตามกัน ด้วยนะครับก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆนี่คือไม่มีกำหนดนะก็ อยากทำก็ทำอะไรประมาณนี้ ก็โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ จะลงเกมอะไรก็ลุ้นกันนะครับอาจจะเป็นเกม ที่ไม่คาดคิดก็ได้นะครับโอเคครับเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ